บ่าวต้าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับผม ครับผมมื้อนี้มาเล่นครับ อ้ายครับผม พี่ชายครับ อยู่สุ่มไก่ครับผม สุ่มไก่พี่หวังครับ มื้อนี้พี่หวังจัดเมนูให้ครับผม ว่าเมนู นึ่งไก่สมุนไพรครับผม ครับผมเดี๋ยวรอติดตามครับผมพี่น้องครับ นี่ฮะครับผมพี่น้องเบาต้าสับเรียบร้อยมาหมักแล้วเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวแต่เดี๋ยวให้ จะคิดหนึ่งแนวไหนล่ะครับผมเดี๋ยวรอติดตามครับผมพี่น้อง ไก่ตัวหนึ่งครับผม ทางคุณ น้องตังครับผม น้องสตังครับ ครับผมเดี๋ยว รอติดตามอีกเช่นนึงครับผมพี่น้อง เนี่ยครับผมพี่น้อง ตอนนี้เราใส่ไปเรียบร้อยครับ น้ำอยู่ด้านล่างครับแต่ไก่อยู่ด้านบนครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยว
หมาบ่ได้
รอลุ้นกันอีกเช่นนึงครับผม
กูจะฆ่าคนทำรถเขานี่แหละ
ครับผมมาครับผมสุกแล้วครับผม
อืม
กินข้าวครับผมพี่น้อง
<laughs> หมากินไก่มาดูหมากินไก่ดิ
กินไก่ <laughs> กินไก่ เออพี่หวังพี่หวังหิวข้าวจัด
เออ
เออพี่ยาวครับผมพี่ยาว
ไอ้ฉลองเว้ย
<laughs> พี่ยาวครับพี่ดำครับผม
เอาไก่ย่างอ่ะอ๋อเข้าบ้านเอาคืนเมียก่อน
เออ
ไก่ไก่นึ่ง
ครับผมมามาครับผม พี่บ้าครับผมพี่ <laughs> น้องตังครับผมน้องตัง ผมน้องตังครับผม ครับผม แซ่บๆเหมือนกันครับผมพี่น้อง
โอ้ตั้งแต่เช้าเนี่ยไม่ได้กินเลยเพิ่งกินข้าวเหนียวห้าบาท
สุขุทุกคนครับผม เบาตาขอโทษขออภัยนะครับผม
ไม่ได้กินเลย กินอะไรนะโออิชิ
มาเลยลงคลิปมาเป็นเดือนแล้วครับผม
ขวดนึง ผูคาราบาวสองขวดอ่ะ
เนี่ยพี่ต้นครับผมพี่ต้น
อืม
ว่าวางขวดเอาเลย
เอามาครับผมพี่น้อง สุขุทุกคนครับผมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับผม
พอแล้ว
หิวข้าวจัดดิพี่หวังหิวข้าวจัด <laughs> ของแซ่บๆแล้วครับผมพี่น้อง
เออ
นี่ เดี๋ยวให้
<laughs>
ให้พี่ไก่ซิมมึงครับ
ชิมรสชาติเบิ่งเนาะ
ครับผม
อืม เปิบด้วยมือเด้อ
เออใส่ร่นนะใส่ร่นนะ
เป็นตาแดกดอกดิ เป็นสีแกง
อืม
ยำร่นมาผมว่า
ฉีกครับฉีกฉีกเบิ่งก่อนเนาะ
เป็นได้เลยครับ
อืม
มา
อร่อย สุดยอดครับ
อ่าอร่อยสุดยอดครับ
อืมแซ่บ
ครับผม
ครับผม
ครับผมเดี๋ยว
อืม
กระสันกะ มามาครับผมพี่น้องสุขุมสุขคนครับผม
อืมมา ครับ
แซ่บๆเหมือนกันครับผม
ครับ
ครับผม
ฮะ
หมาเอาก่อน
ครับผมเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ สุดยอดป่ะครับ
สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอด
ครับผมแซ่บครับผมเครื่องดีเครื่องเหมาะบ่มีกลิ่นคาวแซ่บครับผม
ครับผมเดี๋ยวก็ คลิปนี้ขอขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
เออฟังเพลงต่อสิ
สำหรับคลิปนี้บ่าวต้าสวัสดีครับผม
เนื้อไม่ยกมือไหว